บ้าโคตรหล่อ
แล้วทำไมจะต้องชอบเขาด้วยต้องชอบคนที่ทุ่มเทให้สิ
เพราะเขาสู
ไม่ใช่คนที่เททิ้ง
งกว่าเพราะว่าเขาสูงกว่าแล้วเขาก็หล่อมากเลยป้ามันตรงสเปคเลยอ่ะ
พี่นี่เป็นคน
สเปคเลยอ่ะไป
พี่ก็สูงนะพี่สูงร้อยเจ็ดสิบสามเลย
สูงเกินไป
อะไรเนี่ยคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด ในเมื่อพี่มันไม่ใช่พี่ทำอะไรพี่ก็ผิดเห็นไหม
ไม่ได้เลยล่ะ
แต่มันสู้เด็กห้องห้าไม่ได้หรอกนะ ฮานอยออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขอะไร ถ้าน้องแยมชอบพี่พี่จะไปขี่รถไปรับน้อง้แยมตอนนี้เลย
โอ ยไม่เป็นไรค่ะ
เพื่อมาดินเนอร์
ฮะ
ไม่ดีเหรอ
ไม่มี
ไม่ดีเหรอ เนี่ย ชอบคนมัดจุกหรือยังรู้ว่าชอบคนที่สระผมเหรอ
ชอบคนยา สีดำค่ะ
มันไม่มียางสีดำ เดี๋ยวพี่จะไปหามาก่อนนะรอก่อน แต่ตอนนี้มันยังไม่มี พี่ขอกินข้าวก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้พี่บ้านไม่มีข้าวกินแล้ว
ทั้งวันเลยนะคะ
อดอดอยากอยาก
กินจน เดาค่ะเดาค่ะ
รู้ได้ไงว่ากินทั้งวัน
แล้วทุกครั้งก็กินทั้งวัน
แอบชอบพี่หรือเปล่า
ใช่ค่ะไม่ใช่เลยนะคะ
แอบชอบพี่หรือเปล่า พี่ให้พี่ให้โอกาสสารภาพ
เดี๋ยวเขาแปะ
ตกหลุมรักพี่แล้วใช่ไหม
มีพูดเองด้วย เรามาเปลี่ยนฟิลเตอร์กัน เอาอันที่แปลก
อืม ทำอะไรกับใครอยู่กับใครที่ไหนอย่างไร
ๆมีกับพี่เล็ก ตาย ยาย
เรียกพันคมเหรอ
น่าจะไม่เจอกันแล้วเนี่ย
ป้าอยู่ไหนพี่
มันผิวไม่เหมือนของจริงว่ะ คือมันของปลอมมากเลย
แล้ว แล้วน้องยอดผาอยู่ไหนน้องยอดผา พี่จะดูแลน้องยอดผาให้ดีที่สุดเลยนะ
ไหนนี่ โอ้อันนี้ขาว
เดี๋ยว
ไลฟ์สดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยอันนี้ขาวจุ่มโบ๊ะเลยเว้ยขาวโอโม่มากเลยค่ะ
ยาม มี่ไม่ชอบคนแก่หรอกเนาะพี่ยังไม่แก่นะพี่เพิ่งอายุสิบสามเอง
เอ้า
ทำไมฟันเป็นอย่างนั้น
เธอ
ทำไมฟันเป็น
สวัสดีค่ะ มีแต่คนมานั่งอยู่แถวนี้เนี่ย นี่ไง
แล้วผา ที่ถึงพี่ปายหรือเปล่าครับ อืม ทำอะไรอยู่ พี่ปายจีบพี่ยามี่อยู่นั่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เขามีถึงกับ
ยาผา พี่วี ปายกำลังจีบยามี่อยู่นะ
ทำไม